ออกมาแล้วครับน้องวัว บ่ได้ถ่ายตอนมันออกนะครับ มัวถ่ายก็บ่ได้ มันจะกินนะครับเนาะ นี่นะครับ น้องวัว ภารกิจของเรารอคอยน้องวัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะปิ๊กบ้านก่อนนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ น้องวัวฮกวัวที่เรารอคอยนะครับ กำเดียวจะเอาไปหื้อยายอวนนะครับ ทำเมนู ยายอวนจะทำเมนูหยังบ่ฮู้เน่อ บ้านผมนี่ฮกงัวนี่ถือเป็นของที่หายาก กินลำนะครับ
ดู ดู ยายอวนจะเอาหยังกินนี่
จะเอายำ
ยำนี่ต้มนี่ใส่หยังพ่อง
ใส่ใบจะไคร้ ใบข่า
ใส่ใบจะไคร้ ใบข่า ใบเตยใส่เหรอ
ใบเตยถ้ามีก็ใส่หน่อย
มันมีนะก้าเดียวเนี่ย เดี๋ยวไปซอกกันเด้อ
นี่ก็จะเป็นใบจะไคร้ ใบตะไคร้นะครับ ใบเตยนะครับ แล้วก็ใบข่า สามอย่างนะครับ เราจะต้มตวยฮกงัวของเรานะครับ ล้างสะอาดแล้วนะครับ มัดเป็นก้อนนะครับ เตรียมเอาไปต้มตวยฮกวัวหรือว่าน้องวัวนะครับ ไฟยังบ่ได้ดัง แต่กำลังดังไฟอยู่เนอะ ต้มเตาถ่าน ต้มให้มันเปื่อย ให้มันเมินหน่อยนะครับ
ต้มน้องวัวเฮานะครับ น้ำยังบ่เดือดเตื้อ ใส่ใบตะไคร้ ใบจะไคร้นะครับ ใบเตยกับใบข่า ฮกวัวเกิดเฮานะครับ โอ้ ซอ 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 นี่ครับ อุ้มลุ่ม จากแม่ที่แล้วนี่เฮาบ่ได้กิน เพราะว่ามันเกิดเอง เฮาไปเจอลูกมันปะล่นแล้วแลบละ วันนี้ได้กินละ ต้องซื้อกล้วยไปหื้ออีโชคกิน กล้าเอาฮกมันมาหรอ
เวลาผ่านไปเป็น 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ
โอ้ ไข่เปื่อยละ น้องงัว น้องวัวหรือว่าฮกงัวเกิดนะครับ ใกล้เปื่อยแล้วเนี่ย
ตี้เป๋นก้อนเป๋นหน่วยนี่คือภาษานะครับ นี่ก้อน อันนี้เหมาะเหมือนกั๋นเน่อ ส่วนนี้ก็เป๋นฮากกล้วย ฮากกล้วยนี่ก็ลำครับ นี่นะครับ ต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ ฮกวัวหรือว่าน้องวัว ก็เดี๋ยวเฮาจะเอายำนะครับ ก๋านยำก็ใจ๊น้ำพริกลาบนะครับ ซอยผักไผ่ หอมด่วน หอมป้อม ต้นหอมนะครับ ใส่น้ำพริกลาบลงไป ซอยฮกเป๋นชิ้นๆ เต้าอี้ก็อร่อยเด็ดแล้วนะครับ บ้านผมนี่ถือว่าอาหารหายากแล้วก็อร่อยแล้วก็ลำนะครับ เฮามีงัว งัวเฮาเกิด เฮาก็ตักแบ่งปี้แบ่งน้องไปนะครับ ของกิ๋นลำแบ่งกั๋นกิ๋นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแลงนี้จะยำสักกำนะครับ คลิปนี้นี่บ่ได้ถ่ายต๋อนยำนะครับ พอดีมีธุระตังนอกนะครับ กลับเข้ามาตังบ้านเปิ้นก็ยำเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ลำอยู่ดีนะครับ ฮกงัว กิ๋นอย่างใดก็ลำก็อร่อยครับ อย่างตี้บอกนะครับ บ่ได้ถ่ายต๋อนยำนะครับ ยำแล้วหน้าต๋าก็จะเป๋นแบบนี้นะครับ
หีบโชว์หน่อย ไปห้อง ยกนิ้ว
อร่อยมาก